รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับกลับมาพบกับรายการกีฬาดีเช่นเคยครับวันนี้เราเริ่มต้นกันที่ ข่าวคราวความเคลื่อนไหวของวงการกอล์ฟครับที่จะมีการแข่งขันรายการใหญ่ถึงสามรายการจากนั้นไปเต็มอิ่มกับไฮไลท์การแข่งขันจักรยานเสือภูเขาในรายการสิงห์ Mountain Bike Thailand Open สองพันสิบสาม สนามที่สี่ที่อำเภอศรีสัชนาลัยจังหวัดสุโขทัยสองช่วงเต็มๆครับแล้วก็ปิดท้ายสัปดาห์นี้ด้วย Inside Lipo Golf Team Thailand Championship สองพันสิบสาม เหมือนเดิมครับ
Sport Update สนับสนุนโดย CarMax การไฟฟ้าส่วนภูมิภาค รถจักรยานยนต์ Honda
ช่วง Sport Update วันนี้เราเริ่มต้นกันที่ความเคลื่อนไหวล่าสุดของการแข่งขันกอล์ฟในรายการ Amazing Thailand พี ที ที Exclusive Golf สองพันสิบสาม ครับที่กำลังจะเดินทางถึงในสนามสุดท้ายของปีแล้วโดยในสนามสุดท้ายนี้ก็จะใช้สนามเลควูดครับเป็นสังเวียนในการแข่งขันในวันศุกร์ที่ ยี่สิบห้า ตุลาคมนี้ใครที่พลาดโอกาสการแข่งขันเมื่อสนามที่แล้วที่สนามคาสกาตาก็ต้องเตรียมตัวกันให้ดีครับ และสนามสุดท้ายครับทั้งการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยและบริษัทปตท.จำกัดมหาชนผู้ให้การสนับสนุนหลักของเราก็บอกมาแล้วครับว่าจัดเต็มสำหรับของรางวัลทั้งผู้ที่มีอันดับและผู้ที่พลาดหวังเรียกว่าแจกกันไม่อั้นได้รางวัลกลับบ้านกันทุกคนแน่นอนครับอย่าลืมครับท่องเที่ยวออกรอบครอบครัวสุขสันต์กับการแข่งขันกอล์ฟราคาประหยัดในสนามสวยและได้มาตรฐานถ้าท่านผู้ชมท่านใดสนใจก็คลิกไปได้เลยครับที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ไทยแลนด์ วัน เดย์ ทัวร์ ดอท คอม ครับ มาต่อกันที่ในงานแถลงข่าวใหญ่ของสมาคมกอล์ฟแห่งประเทศไทยครับที่ร่วมมือกับบริษัทสิงห์คอร์ปอเรชั่นจำกัด แล้วก็พันธมิตรร่วมกันจัดการแข่งขันกอล์ฟรายการยิ่งใหญ่ถึง สาม รายการต่อเนื่อง เริ่มด้วยศึกชิงสุดยอดนักกอล์ฟสมัครเล่นแห่งประเทศไทยในรายการสิงห์ไทยแลนด์อเมเจอร์โอเพ่นครั้งที่ เจ็ดสิบเก้า การแข่งขันกอล์ฟที่เก่าแก่ที่สุดในประเทศไทยชิงถ้วยพระราชทานพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ เจ็ด ที่สนามปัญญารามอินทราในระหว่างวันที่ แปดถึงสิบเอ็ด ตุลาคม ต่อด้วยศึกกอล์ฟเยาวชนโลกรายการสิงห์ไทยแลนด์จูเนียร์เวิลด์กอล์ฟแชมเปี้ยนชิพครั้งที่ หก ณ สนามกอล์ฟหลวงหัวหินวันที่ เจ็ดถึงสิบ พฤศจิกายน แล้วก็ปิดท้ายด้วยการได้รับเกียรติเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันกอล์ฟเอเชียแปซิฟิกอเมเจอร์กอล์ฟทีมแชมเปี้ยนชิพครั้งที่ ยี่สิบหก หรือที่เราเรียกกันติดปากว่าโนบุระคัพ สองพันสิบสาม แล้วก็จะจัดขึ้นที่สนามสันติบุรีคันทรีคลับจังหวัดเชียงรายในวันที่ สิบสี่ถึงสิบเจ็ด พฤศจิกายนนี้ ซึ่งทั้งสามรายการก็ล้วนเป็นบททดสอบอย่างดีของนักกอล์ฟสมัครเล่นในประเทศไทย นักกอล์ฟเยาวชนทีมชาติไทย รวมไปถึงนักกอล์ฟทีมชาติไทย ที่จะลงทำการแข่งขันศึกซีเกมที่พม่าปลายปีนี้อีกด้วยครับ
แข่งขันปีนี้นะครับสำคัญคือ ไอ้ Thailand Amateur Open เนี่ยที่จะจัดที่สนามปัญญาเดือนเดือนหน้าเนี่ย นะครับก็ได้รับความสนใจเยอะจากต่างชาตินะครับแล้วก็ เด็กไทยเราก็พร้อมที่จะป้องกันแชมป์อีกนะครับก็ เชิญชวนมาชมกันนะครับที่สนามปัญญาไม่ได้เก็บตังค์ นะครับ แล้วก็มีแมตช์ที่สนใจคือโนมูระคัพ ซึ่งจะจัดที่สันติบุรีเดือนพฤศจิกายนนะครับสิบสี่ สิบสี่ถึงสิบเจ็ด นะครับก็ ในช่วงนั้นเป็นช่วงลอยกระทงด้วยมีงานเชียงรายด้วย ก็คงเป็นอะไรที่คลื่นที่คึกครื้นนะสำหรับคนเชียงรายนะครับแล้วก็ ปีนี้ประเทศไทยก็พยายามจะ เอาตำแหน่งใดตำแหน่งหนึ่งให้ได้นะครับซีเกมก็เราก็จะส่งนักกอล์ฟไป พม่า อาทิตย์อาทิตย์หน้าเนี่ยก็จะไปดูสนาม นะครับทีมชาติทั้งผู้หญิงผู้ชายไปดูสนามแล้วก็ กลับมาดูว่าสนามไหนเหมือนบ้านเรามั่งที่จะได้ไปซ้อมกัน นะครับ ซีเกมเราคิดว่าเราก็น่าจะได้ที่เคยพูดอยู่เสมอคือต้องเหรียญทอง นะครับก็น่าจะได้เพราะได้มาทุกปีนะ
สปีดเวย์ สนับสนุนโดย เอ ไอ เอส สาม จี สองพันหนึ่งร้อย ปตท.พลังที่ยั่งยืน ดับเบิลยู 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 ดอท ไทยแลนด์วันเดย์ทัวร์ ดอท คอม น้ำดื่มสะอาด น้ำดื่มตราสิงห์
ช่วงสปีดเวย์วันนี้ครับเรานำท่านผู้ชมมาที่ดินแดนประวัติศาสตร์ที่สำคัญของประเทศไทยกันครับที่ตำบลศรีสัชนาลัยจังหวัดสุโขทัยกับการแข่งขันจักรยานเสือภูเขารายการสิงห์ Mountain Bike Thailand Open สองพันสิบสาม สนามที่สี่ ที่เนรมิตพื้นที่รอบๆบริเวณสวนสาธารณะพญาลิไทยให้เป็นสนามแข่งขันที่สวยงามที่สุดสนามหนึ่งของการแข่งขันในปีนี้นะครับ และก็แน่นอนครับได้รับการตอบรับจากนักแข่งเสือภูเขาทั่วประเทศกว่า สามร้อยห้าสิบ ชีวิตที่เข้าร่วมการแข่งขันครั้งนี้แล้วก็สนามนี้ก็พิเศษขึ้นมานิดนึงครับเมื่อไปตรงกับวันที่ ยี่สิบสอง ของเดือนกันยายนพอดิบพอดีครับซึ่งในวันที่ ยี่สิบสอง กันยายนของทุกปีนะครับทั่วทั้งโลกก็มีการรณรงค์การลดปัญหาโลกร้อนด้วยการกำหนดให้วันนี้นะครับเป็นวัน Car Free Day ซึ่งก็ถือเป็นอีกวัตถุประสงค์หนึ่งของการแข่งขันของเราอีกทางด้วยนะครับในการที่จะลดปัญหาโลกร้อนแล้วก็ให้ทุกคนหันมาขี่จักรยานกัน ส่วนในช่วงของการแข่งขันนั้นท่านนายกเทศมนตรีตำบลศรีสัชนาลัยท่านวิเชียรพรหมพิรามก็จัดอาหารเช้าไว้ต้อนรับนักแข่งทุกท่านด้วยครับร่วมกับสปอนเซอร์ผู้สนับสนุนใจดีของเราทั้งน้ำดื่มตราสิงห์ผลิตภัณฑ์อาหารโรซ่าเครื่องดื่มไวตามิลแล้วก็รวมไปถึงการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยที่สนับสนุนการแข่งขันตลอดมานะครับแต่ก่อนที่จะออกสตาร์ทกันเราก็มีเกร็ดเล็กๆน้อยๆครับในการเลือกใช้อุปกรณ์การแข่งขันให้เหมาะสมมาฝากนักแข่งทั่วประเทศกันสักนิดนึงก่อนครับ
คืออุปกรณ์จักรยานเนี่ย อ่ามันมีหลากหลาย แต่จริงๆแล้วที่ใช้กันหลักๆก็จะอ่าเสือภูเขานี่จะเยอะมากเพราะในงานนี้เป็นงานคอร์ส แต่ว่างานหลักๆจริงๆที่ว่างานลูกผสมจริงๆมันต้องเป็นใจเกินร้อยอะไรอย่างนี้แต่ว่างานงานอย่างนี้เป็นงานเข้าแท็ก อยากจะแนะนำสักนิดนึงเกี่ยวกับอุปกรณ์ในในการใช้ เช่นว่า ยาง ถ้ายางวิบากเนี่ยมันจะเป็นดอกโตๆดอกโตๆนี้มันจะ ลดการลื่นการสไลด์ เป็นการยึดเกาะที่ดีที่สุดแต่ถ้าเกิดเป็นยางกึ่งๆเขาเรียกยาง slick slick จะเป็นแบบนี้ อันนี้จะได้ทั้งทางเรียบแล้วก็เข้าป่าได้นิดๆหน่อยๆแต่ที่นิยมสุดๆที่แข่งกันวันนี้ก็จะเป็นนี้อย่างทางวิบากจริงๆต้องเป็นตัวนี้ คือดอกจะใหญ่ดอกจะโตเพราะว่ามันจะมีความมั่นคงมากในการเข้าโค้งเข้าทางแท็กดีทางลื่นทางอะไรที่ว่าเป็นเป็นดินอะเป็นดินลูกรังหรือดินดินเหนียวเหนียวอะไรเงี้ย มันจะยึดเกาะได้ดีที่สุด หลักๆก็เราต้องดูว่ารถเราใช้อ่าใช้ประเภทไหนอ่าใช้ประเภทไหน อ่ายางเล็กยางใหญ่ ซึ่งไซส์จะต้องตามกันหมายถึงยางนอกกับยางในครับ ก็แนะนำก็คือถ้าเราเราเราใช้หลักๆคือเราไม่เน้นทางเรียบเราเข้าป่าอย่างเดียวเราก็ต้องใช้ยางใหญ่ๆไว้หนาๆไว้เพื่อความ ราบลื่น อ่าหมายถึงความสะดวกจะไม่ไม่ไม่ลื่นล้มหรือว่าอะไรประเภทนี้ ถ้าทางเรียบก็อีกแบบหนึ่งครับทางทางเรียบนี้ก็ คือไม่เครียดมาก ยางอะไรก็ใส่ได้อยู่ที่กำลังเรา <laughs> ขอให้กำลังเราดีโอเคครับ
ก็ทราบอย่างนี้แล้วสนามต่อไปก็ต้องเตรียมตัวกันให้พร้อมครับ ส่วนในช่วงของพิธีการนั้นก็ได้รับเกียรติจากท่านชยุทธบัวมั่นครับปลัดเทศบาลตำบลศรีสัชนาลัยได้กล่าวรายงานต่อท่านวิเชียรพรหมพิรามนายกเทศมนตรีศรีสัชนาลัยที่ให้เกียรติเดินทางมาเป็นประธานในการปล่อยตัวด้วยตนเองนะครับและก็กล่าวให้โอวาทแก่นักแข่งทุกท่านก่อนที่จะปล่อยสตาร์ทด้วยพร้อมด้วยคุณจิตติศิวารมครับผู้บริหารงานกิจกรรมสัมพันธ์บริษัทบุญรอดเทรดดิ้งจำกัดที่เดินทางมาร่วมในพิธีปล่อยตัวอีกด้วยครับ
คือเทศบาลตำบลศรีสัตว์นะครับ ที่ให้การสนับสนุนการแข่งขันจักรยานนะครับก็เพราะ เทศบาลนะครับเน้นการส่งเสริมการท่องเที่ยวนะครับโดยที่พื้นที่เทศบาลตำบลศรีสัชนาลัยมีพื้นที่มรดกโลก มีสินค้าโอท็อปมากมายนะครับก็เพื่อประชาสัมพันธ์ ให้กับท้องถิ่นเพื่อที่จะ ส่งเสริมการท่องเที่ยวในอนาคตต่อไปครับ
เดี๋ยวช่วงหน้ามาพบกับไฮไลท์บรรยากาศในการแข่งขันกันแบบเต็มๆครับจะสนุกสนานท้าทายขนาดไหนเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาพบกันช่วงนี้พักสักครู่ครับ
Sport Insight สนับสนุนโดย ทิฟฟี่แผงสีเขียว ทิฟฟี่ ซาร่า รถยนต์โตโยต้า
กลับมาในช่วง Sport Special ครับกับไฮไลท์การแข่งขันสิงห์ Mountain Bike Thailand Open สองพันสิบสาม สนามที่สี่ ก็ต่อกันเลยครับหลังจากที่ปล่อยสตาร์ทกันไปแล้วที่บริเวณสวนสาธารณะพญาลิไทยจากนั้นนักปั่นก็จะปั่นลัดเลาะไปตามเส้นทางอุทยานแห่งชาติประวัติศาสตร์มรดกโลกศรีสัชนาลัยครับซึ่งเส้นทางการแข่งขันครั้งนี้ก็เคยใช้สำหรับการแข่งขันจักรยานเสือภูเขาชิงแชมป์ประเทศไทยมาแล้วฉะนั้นเรื่องความท้าทายการใช้ทักษะในเชิงกีฬาเสือภูเขานี่ไม่ต้องพูดถึงครับเรียกว่าจัดเต็มทั้งทางลาดชัน single track รวมไปถึงทาง sprint ลูกรังยาวๆนะครับที่สนามนี้มีครบกันครับ โดยจะแข่งขันกันเป็นรอบๆนะครับรอบละแปดกิโลเมตรอย่างฝีมือดีหน่อยประสบการณ์มากหน่อยที่จะลงแข่งขันในรุ่น A นี่ก็ จะแข่งขันกันทั้งหมด สาม รอบครับ ส่วนในประเภทแข่งขัน B ที่มีชิงชัยกันถึง สิบห้า รุ่นอายุนี่ตั้งแต่อายุ สิบสี่ ปีขึ้นไปเรื่อยไปจนถึงอายุ หกสิบ ปีขึ้นไป และยังรวมไปถึงบรรดาพี่ๆที่มีน้ำหนักตัว แปดสิบ กิโลกรัมขึ้นไปนี่ก็จะแข่งกัน สอง รอบครับ ส่วนในรุ่นสุดท้ายก็คือรุ่นประเภทแข่งขัน C รุ่นน้องๆหนูๆครับ ที่มีอายุตั้งแต่ สิบ ปีขึ้นไปแต่ก็ไม่เกิน สิบสี่ ปี ก็จะแข่งขันกันแค่ หนึ่ง รอบครับ ซึ่งการแข่งขันทุกรุ่นนะครับ ทุกทุกอายุทุกประเภทนี้ไม่เสียค่าสมัครนะครับ เรียกว่าสมัครฟรีแล้วก็ถ้ามีฝีมือก็มีของรางวัลกลับบ้านไปด้วย และผลการแข่งขันที่น่าสนใจก็มีดังนี้ครับ ในประเภทแข่งขัน A ชายรุ่นอายุไม่เกิน สิบแปด ปีนี่ อาร์เธอร์เบนเนตก็คว้าแชมป์ไปได้ ส่วนเชิดชัยใจวงครับก็คว้าแชมป์ในรุ่นอายุ ยี่สิบหกถึงยี่สิบเก้า ปี ส่วนในประเภท B ชายนั้นอายุไม่เกิน สิบแปด ปีณัฐวุฒิศรีเนตรก็คว้าแชมป์ไปได้ครับ ส่วนปริวัติตันเหล็กก็คว้าแชมป์ในรุ่นอายุ สิบเก้าถึงยี่สิบสี่ ปีชายไป ส่วนในประเภท B หญิงนั้นอายุไม่เกิน สิบหก ปีก็ได้แก่นางสาววริษฐาทิพาครับ ที่ได้แชมป์ไป
ก็ฝากสำหรับพี่ๆน้องๆที่ ปั่นอยู่ก็ขอให้ปั่นต่อไปเงี้ยค่ะ อย่าทิ้งส่วนใครที่ยังไม่ปั่นก็หันมาสนใจกีฬาจักรยานด้วย เพราะว่ามันมันสนุก แล้วก็ร่างกายแข็งแรงด้วยค่ะ
กีฬาประเภทจักรยานนี้นะคะ อย่างแรกก็คือให้ร่างกายแข็งแรงค่ะ แล้วก็ให้เรียนหนังสือเก่งด้วย เพราะว่าถ้าเกิดร่างกายแข็งแรง หัวสมองก็ดีค่ะ ได้มิตรภาพด้วยค่ะ ขอขอบคุณบริษัทบุญรอดแล้วก็อำเภอศรีสัชนาลัยนะคะ ที่ทำให้มีการจัดแข่งขันครั้งนี้เกิดขึ้นค่ะ
Inside Lipo Golf Team สนับสนุนโดย เครื่องดื่มลิโพ บริษัทการบินไทยจำกัดมหาชน
ช่วงสุดท้ายของเราในวันนี้ครับกับ Inside Lipo Golf Team ก็จะเป็นเรื่องราวของความพร้อมของสนามแข่งขันครับ ซึ่งในสนามแรกของการแข่งขัน Lipo Golf Team Thailand Championship สองพันสิบสาม รอบคัดเลือกนั้น ก็จะเป็นสนามเกียรติธานีคันทรีคลับครับ ที่จะแข่งขันในวันจันทร์ที่ ยี่สิบแปด ตุลาคมนี้ แล้วก็ตอนนี้สนามก็ถือว่าสมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ ที่จะรองรับการแข่งขันและก็การมาซ้อมของนักกอล์ฟที่ลงทำการแข่งขันในรายการนี้ โดยสนามที่หนึ่งนี้ก็ ฝ่ายจัดการแข่งขันก็กำหนดแท่นทีชายไว้ที่ หกพันเก้าร้อย หลาครับ ส่วนในแท่นทีหญิงนั้นก็อยู่ที่ หกพันสามร้อย หลา แล้วก็ยังมีสเปคของ rough cut ไว้ที่ สองจุดห้า นิ้วครับ ส่วน fairway cut นั้นอยู่ที่ สิบสี่ มิลลิเมตร และสุดท้ายที่หลายๆคนอยากจะรู้ก็คือ speed ของกรีนครับ ฝ่ายจัดการแข่งขันก็บอกว่าจะ ควบคุมครับให้ทุกหลุมอยู่ที่ความเร็ว สิบ ฟุตครับ ส่วนรายละเอียดอื่นๆของสนามนั้นต้องไปฟังจากท่านผู้จัดการทั่วไปของสนามเกียรติธานีครับ
ก็รู้สึกเป็นเกียรติและดีใจมากนะครับที่สนามเราได้รับบรรจุให้เป็นสนามเป็นสนามแรกในปีนี้ของรอบคัดเลือกเลยครับก็อยากจะฝากสนามไว้ด้วยนะครับ สนามเราเป็นสนามที่ที่กรีนเป็นหญ้าญี่ปุ่นนะครับ ความเร็ว green speed เนี่ยอยู่ที่ประมาณสิบ นะครับผม มันเป็นลูกเล่นง่ายๆมันมีเนินนิดนึงบนกรีนนิดหน่อยนิดหน่อยตลอดนะครับแต่เป็นกรีนที่เรียบ ครับผม เป็นหลุมหกพาสี่นะครับ ซึ่งเป็นระยะที่ยาวแล้วก็ท้าทายมากหลุมนี้ครับคือเราได้วาง สภาพแฟร์เวย์กับ แฟร์เวย์กับบังเกอร์เนี่ยอยู่ทางซ้ายเอ้ยทางทางขวานะครับแล้วก็ทางซ้ายเนี่ยเราจะมี เป็นเล็กน้ำคอยดักด้วย นะครับ แล้วก็จะมีมันเราปลูกต้นไม้เป็นในในรูปการ บีบให้เล่นคือต้องตีแม่นจริงๆอ่ะถึงถึงจะอยู่ในแฟร์เวย์ครับผมถ้าหลุดซ้ายหลุดขวาก็จะอยู่ในในดงต้นไม้ครับผม เอ่อตอนนี้เรามีนอกจากนอกจากกอล์ฟแล้วนะครับยังมีเป็นห้องพักนะฮะเป็นเป็นเป็นที่พักเหมือนเป็นโรงแรมนะครับแล้วก็จะมีสนามเทนนิสหกคอร์ตนะครับแล้วก็มีที่พักด้วยเป็นแคมป์สามารถจัด camping เทนนิสได้ด้วยครับ ก็อยากจะให้ไปทดลองนะฮะว่า เรามีได้การปรับเปลี่ยนแท่นทีใหม่นะฮะแล้วก็ทำอะไรหลายอย่างในสนามใหม่ขึ้นนะครับเพราะว่ามันเป็นสนามที่เปิดมา ยี่สิบ กว่าปีแล้ว มันมีการปรับปรุงทุกปีนะครับก็อยากให้อยากเชิญชวนนักกอล์ฟให้ไปทดลอง นะครับก็มาเล่นได้เฉพาะวันธรรมดานะครับวันเสาร์อาทิตย์นี่เราเราอาจจะสงวนสิทธิ์นิดนึงเพราะว่าแขกลูกค้าเราเยอะมากเสาร์อาทิตย์ช่วงนี้เรามีโปรโมชั่นเป็นซื้อเป็นแพ็กเกจนะฮะซื้อหนึ่งเล่มเนี่ยสิบใบนะฮะ ราคาต้องไปสอบถามที่สนามเองว่าถ้าอยากรู้จะราคาเท่าไหร่แต่เป็นราคาพิเศษนะครับ ก็ไปทดลองกันได้เลยครับผม
ก็ต้องเตรียมตัวกันไว้ก่อนครับ ก่อนที่การแข่งขันจะเริ่มต้นขึ้น มีโปรโมชั่นการวอร์มอัพแบบนี้ก็ต้องรีบไปครับ เวลายังพอมีอยู่ ส่วนคราวคราวอัปเดตอื่นๆนั้นทางฝ่ายจัดการแข่งขันก็ประกาศวันจับฉลากประกบคู่ออกมาอย่างเป็นทางการแล้วครับ คือจะจับฉลากประกบคู่ในวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคมนี้เวลา สิบสี่ นาฬิกาที่สนามฝึกซ้อมกอล์ฟออลสตาร์แยกเหม่งจ๋าย โดยคณะกรรมการจัดการแข่งขันนะครับ ก็ชี้แจงมาว่าเพื่อให้เกิดความบริสุทธิ์ยุติธรรมที่สุดในการแข่งขันครับ จึงจับฉลากประกบคู่ใกล้วันแข่งขันให้มากที่สุด โดยเงื่อนไขของการเปลี่ยนตัวผู้เล่นหลังจากการจับฉลากประกบคู่เรียบร้อยแล้วนั้น ไม่สามารถเปลี่ยนตัวผู้เล่นได้นะครับ ยกเว้นในกรณีที่ผู้เล่นในทีมนั้นได้รับบาดเจ็บหรือป่วย แล้วก็ต้องแสดงใบรับรองแพทย์เป็นหลักฐานด้วยนะครับ โดยคณะกรรมการนี่ก็จะเป็นผู้พิจารณา แล้วก็จะต้องได้รับความยินยอมจากทีมคู่แข่งฝ่ายตรงข้ามด้วยเท่านั้นนะครับ ถึงจะได้รับการยอมรับให้การเปลี่ยนตัวได้ แล้วก็สามารถตรวจสอบเวลาการออกรอบหรือแพริ่งได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ไทยแลนด์ วันเดย์ทัวร์ ดอท คอม เหมือนเดิมนะครับ ตรวจสอบได้ทันทีหลังจากประกาศผลการประกบคู่อย่างเป็นทางการเรียบร้อยแล้วครับ สำหรับท่านใดที่สมัครไม่ทันในสนามนี้ก็คลิกเข้าไปดูข้อมูลได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ไทยแลนด์ วันเดย์ทัวร์ ดอท คอม เหมือนเดิมนะครับ ส่วนวันนี้เวลาของเราหมดแล้วครับ พบกันใหม่สัปดาห์หน้า สำหรับวันนี้สวัสดีครับ